วิธีแก้ระบบเผาผลาญต่ำอ้วนง่ายสุดๆ ข้อที่ 1 คือบางคนมีพันธุกรรมบางอย่าง เขาพบว่าคนไม่ถึง 5% บนโลกใบนี้เกิดมาจะมีเขาเรียกว่าพันธุกรรมที่ดื้อต่ออินซูลินง่ายกว่าคนอื่น แนะนำแบบนี้ วันจันทร์ถึงวันศุกร์มื้อเช้า รับประทานข้าวแป้งน้ำตาลได้นิดหน่อย ทานให้น้อยที่สุดข้าวแป้งน้ำตาล แล้วทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ทานโปรตีนจากพืชเยอะๆ ทานผักเยอะๆ ทานให้อิ่มเลย แล้วพยายามทานข้าวแป้งน้ำตาลให้น้อยประมาณ 5 วัน แต่วันเสาร์อาทิตย์ให้เป็น extra พิเศษ เขาเรียกว่า refuel สามารถทานข้าวแป้งน้ำตาลทุกมื้อได้แต่ให้แค่ 2 วันนะ ข้อถัดไปง่ายเช่นกัน ใครก็ตามที่เคยไปตรวจแล้วมีภาวะไทรอยด์ต่ำ ฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยโดยปกติถ้ามันอยู่ในลักษณะระดับที่ปกติ มันจะกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้ดี กินเข้าไปในขณะปกติแล้วไม่อ้วน แต่ถ้าระดับฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำ confirm โดยการไงเจาะเลือด เรามีภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำ อันแรกคือไปปรึกษาหมออายุรกรรมโรคต่อมไร้ท่อเลยนะ คุณหมอจะให้ยามาตัวหนึ่งซึ่งเป็นฮอร์โมนใช้ในการเสริม เพราะตรงไปตรงมาคิดภาพตาม เรามีฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำ ระบบการเผาผลาญเราเลยต่ำ คุณหมอก็เลยให้ฮอร์โมนสังเคราะห์เพื่อเลียนแบบฮอร์โมนในร่างกาย เพื่อเราจะได้มีระดับฮอร์โมนไทรอยด์กลับมาเท่ากับคนปกติ พอระดับฮอร์โมนไทรอยด์เท่ากับคนปกติ พอเรากินอาหารเราก็จะเผาผลาญเท่ากับคนปกติ ข้อ 3 คือเป็นจากการที่บางคนเนี่ยแค่มีกิจกรรมน้อยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า low physical activities ก็คือนั่งทำงานนั่นเอง ทำยังไงดีให้ตื่นมาตอนเช้า เราเซตระบบการเผาผลาญใหม่ ง่ายมากนะครับ ตื่นมาตอนเช้า ออกกำลังกายด้วยวิธีใดก็ได้ แค่ 15 นาทีตอนเช้า พิมพ์คำว่า 15 นาทีไว้ แค่ 15 นาทีพอ ผม confirm มาเรียบร้อยแล้วตอนที่ผมลดความอ้วนเมื่อ 11 ปีที่แล้ว ผมแนะนำว่าไปลองดูรู้เลยว่าการแค่ออกกำลังกายตอนเช้า 15 นาทีเนี่ยมันว้าวมากๆ มันส่งผลทำให้ทั้งวันเนี่ยเรากระฉับกระเฉงแล้วก็กระตุ้นอัตราการเผาผลาญดังนั้นการทำงานนั่งโต๊ะของเราในแต่ละวันจะไม่ทำให้เราอ้วนขึ้นเลย ข้อ 4 นะเขาเรียกว่าเนื้อเหลว ดังนั้นถ้าใครมีปัญหาเรื่องเนื้อเหลวนะอันแรกที่ต้องทำคือการเพิ่มกล้ามเนื้อ การเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยสามารถออกกำลังกายแบบ cardio หรือ weight training ก็ได้ แต่ถ้าอยากเพิ่มให้เร็ว ก็ ออกกำลังกายควบคู่กัน มันจะช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อ พอกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น มันจะสลัดและดีดไขมันออกไปทำให้เนื้อที่เหลวเนี่ยกลายเป็นเนื้อที่ firm มากขึ้นดังนั้นถ้าใครก็ตามรู้สึกว่าเนี่ยอาหารแต่ละมื้อมันมีโปรตีนน้อยจังเลยทำแบบป๊าป๊าหมาม้าผมก็ได้ป๊าป๊าหมาม้าผมเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องเนื้อเหลว ดังนั้นใครก็ตามที่คิดว่าเอ้ย ฉันน่าจะเหมือนกับป๊าป๊าหม่าม้าผมแน่นอนเลยดังนั้นก็สามารถนะครับทำวิธีนี้ได้นะครับทานเวย์โปรตีนตอนเช้าพร้อมกับมื้ออาหารแล้วเราจะรู้สึกสบายใจเลยว่าโอเคในแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าฉันจะกินอาหารใดก็ตามโอกาสที่ฉันจะขาดโปรตีนแล้วโปรตีนไม่พอสำหรับสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยโอกาสจะน้อยลงมากๆแต่ใครก็ตามนะครับอยากจะลองผมให้โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะคนที่ฟังไลฟ์นี้โปรนี้คือเวย์โปรตีน1กล่องราคา 1,100 บาทมีอยู่ 10 ซองด้วยการทานได้ 10 วันแถมฟรีเจลอาบน้ำนะครับมูลค่า350 บาทพิมพ์ 1,100 วรรคด้วยจำนวนก็จะได้เวย์โปรตีน1กล่องแถมเจลอาบน้ำ1ชิ้นแต่ถ้าพิมพ์ 1,100 วรรคแล้วใส่เลข2จะได้เวย์โปรตีน2กล่องแถมด้วยเจลอาบน้ำ2ชิ้นด้วยเช่นกัน พิมพ์เสร็จแล้วส่งไว้นะครับแล้วก็แคปหน้าจอใครอยู่นอก Facebook ส่งไปที่ LINE แอดใครอยู่ใน Facebook ส่งไปใน inbox ของ Facebook ได้เลยนะครับข้อ 5 คือเมื่อเราอายุเกิน 30 โคเอนไซม์ Q10 ในเซลล์ทุกเซลล์ตั้งแต่หัวจรดเท้าจะลดลงดังนั้นถ้าอยากรับประทานโคเอนไซม์ Q10 เยอะหน่อยก็สามารถรับประทานในธัญพืชแป้งต่ำปลาแซลมอนปลาทูน่าหรือในบรอกโคลีส่วนใครก็ตามจะเสริมแบบแฟนผมก็ได้เนื่องจากทั้งหมดเนี้ยแฟนผมก็แทบจะไม่ได้ทานเลยนะครับสินค้าตัวนั้นคือ Bio Q10 ใครอยากดูส่วนประกอบสามารถพิมพ์คำว่า Bio Q10 ได้แล้วก็สอบถามส่วนประกอบกับแอดมินผมได้